เหรียญหนึ่งบาท รัชกาลที่เก้า ฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี กาญจนาภิเษก ด้านหน้าเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระพักตร์ตรงค่ะ มีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า มาดูด้านหลังเหรียญค่ะ กลางเหรียญมีตราสัญลักษณ์งานฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี มีข้อความว่าฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี กาญจนาภิเษก เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ประเทศไทย